สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านในเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะพี่น้องวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสบายดีกันไหมคะพี่น้องที่รักคะทุกเช้าวันใหม่นะคะเรามีสิ่งดีๆมากมายจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองโลกใบนี้ครอบครองจิตใจของเราและพระเจ้าเป็นเจ้า นายเหนือชีวิตของเราเลยนะคะหมอมองอย่างนี้และหมอพูดอย่างนี้เพราะว่าในหนังสือพระคัมภีร์วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการครอบครองหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า reign นะคะซึ่งเป็นคำที่เหมือนกษัตริย์นะคะที่ครอบครองดินแดนใดดินแดนหนึ่งพระเจ้าของเราเป็นผู้ที่ครอบครองโลกใบนี้ทีเดียวเลยนะคะเรามาฟังกันในพระวจนะสดุดีบทที่เก้าสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งข้อเดียวนะคะพี่น้องคะ พระยาเวห์ทรงครอบครองจงให้แผ่นดินโลกเปรมปรี ให้แผ่นดินชายทะเลมากมายนั้นยินดีขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการครอบครองนะคะเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่สร้างโลกฟ้าแผ่นดินสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งมนุษย์อย่างเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะคะที่เราจะรู้ว่าใครเป็นผู้ที่สร้างเราเราเป็นใครในโลกใบนี้นะคะพี่น้องที่รักคะหลายๆคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกลึกลับกับชีวิตของตัวเองใช่ไหมคะและอาจจะมีความรู้สึกไม่แน่นอนกับชีวิตของตัวเองภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า uncertainty ก็คือตื่นมาฉันเป็นใครฉันจะทำอะไรฉันจะมีวัตถุประสงค์อะไรมันมันมึนๆงงๆนะคะแต่กระนั้นก็ตามนะคะวันนี้ถ้าหากว่าพี่น้องทราบว่าพี่น้องทุกๆคนนะคะเป็นประชากรของพระเจ้าและพระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองเหนือชีวิตของพี่น้องเป็นผู้ที่ครอบครองโลกใบนี้นะคะและพี่น้องจะรู้ว่าเราสามารถที่จะยืนหยัดนะคะอยู่กับพระองค์เราจะมีพระองค์นะคะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเป็นผู้ที่กู้เราเป็นผู้ที่ดูแลเรานะคะและเป็นผู้ที่รักษาเราในทุกอย่างเพราะหากว่าพระองค์ครอบครองจะเกิดอะไรขึ้นจงให้แผ่นดินโลกเปรมปรีค่ะนั่นก็คือความชื่นชมยินดีความสนุกสนานใจสันติสุขทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะและให้แผ่นดินชายทะเลมากมายนั้นยินดีด้วยนะคะมันหมายถึงว่าที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะสามารถที่จะชื่นชมยินดีรู้ว่าพระเจ้าครอบครองนะคะคำว่าครอบครองมันเหมือนกับพี่น้องลองจินตนาการดูว่าถ้าหากว่าพี่น้องมีผืนดินผืนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วพี่น้องมีชื่ออยู่ตรงนั้นเป็นผู้ที่ครอบครองผืนดินแผ่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องจะมีสิทธิทุกอย่างในการที่จะทำอะไรในผืนดินแผ่นนั้นให้มันดีให้มีพืชผลงอกงามนะคะและมีความเจริญรุ่งเรืองเช่นเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครองนะคะโลกใบนี้และครอบครองมนุษย์แล้วเรายอมให้พระเจ้าครอบครองชีวิตของเราจะดีขนาดไหน เพราะผู้ที่ดูแลเราคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ดูแลเราคือผู้ที่รักเราสุดหัวใจนะคะ และผู้นั้นคือพระยาเวห์หรือพระเจ้าของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเปรมปรีเราจะชื่นชมยินดีเฉกเช่นเดียวกับแผ่นดินโลก เฉกเช่นเดียวกับแผ่นดินชายทะเลนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ เราจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ครอบครอง พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ